ในส่วนของชิ้นหลังนะคะด้านหลังชิ้นหลังก็ถักเหมือนกับด้านหน้าโดยเริ่มต้นจำนวนหลักจากด้านล่างตรงนี้ถัก3ลายแล้วก็ขึ้นโซ่106โซ่หรือว่า106หลัก ก็เหมือนกับด้านหน้าทุกประการเลยแพทเทิร์นจำนวนหลักเหมือนกันถักให้ได้ถึงแถวที่18ความยาวเสื้อนะคะ ในแบบความยาวเสื้อแค่18เส้นตรงนี้คือเส้นอกค่ะพอเราถักถึงเส้นอกคือในแบบได้แถวที่18หลังจากนั้นแถวที่19เราก็มาลดหลัก19ลดหลักไป4แถว ให้เหมือนกับด้านหน้านะคะนี่คือส่วนของด้านหน้า นะคะก็คือตอนนี้ ชิ้นหลังเนี่ยถักถึงแถวนี้พอแถวต่อไปแถวที่19 20 21 22เราจะลดหลักค่ะ นะคะลดหลักแล้วก็ถักตรงๆโดยที่ไม่ต้องทำเหมือนด้านหน้าตรงนี้ก็คือด้านหลังเราจะทำเหมือนด้านหน้าเฉพาะบริเวณแค่นี้ค่ะ รอบวงแขนเราถักไปจนถึง พลิกกลับไปกลับมานะคะจนถึงแถวที่ 34 เลยก็อันนี้ก็จะเป็นแถวที่10เส้นอกคือแถวที่10
ค่ะด้านหลัง
18นะคะต่อไปแถวที่19เราก็จะทำซ้ำเหมือนด้านหน้ารอบวงแขนเราจะลดหลักแถวที่19 20 21 22เลยนะคะเราก็ถักโดยตรงนี้เราจะเลื่อนหลัก ตรงนี้เลื่อนห่วงมานะคะเลื่อนห่วงมาจนหลักที่5ค่ะ ค่ะอันนี้คือในส่วนของด้านหลังนะก็ถักตรงๆมาตัวมาร์คสีม่วงนะคะตรงนี้คือแถวที่23แถว19 20 21 22เราลดหลัก23ถักตรงๆขึ้นไปจนถึงตัวมาร์คสีชมพูคือแถวที่31นะคะ23 24 25 26 27 28 29 30 31ต่อไปอันสองข้างเลยนะคะอันนี้31ต่อไปแถวที่32จนถึง 35 นะคะ จะมีการปรับแพทเทิร์นตั้งแต่ 32 แถวนี้จนถึง 35 กึ่งกลางของลายโปร่ง
ก็คือจุดนะคะสีแดง
การ mark สีม่วงไว้ 1 2 3 นะคะ จุดลายโปร่งเราจะปรับแพทเทิร์นก็คือจากลายทึบเหลือ 3 หลักสุดท้าย 1 2 3 เราก็พันหัวเข็ม 1 ครั้งค่ะ เราเพิ่มหลักให้ใหญ่ขึ้นให้สูงขึ้น ข้าม 1 ลงหลักที่ 2 ค่ะ ปลดได้ 1 ครั้งค่ะลอดผ่าน 1 ครั้งเนาะ ปลดได้ 2 ครั้ง แล้วก็ปลดได้ 3 ครั้งนะคะ หลักเขาจะสูงกว่าแถวที่แล้วนะคะ แล้วก็ทำซ้ำ 1 ข้าม ปลดได้ 1 ครั้ง ครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่ 3 ได้มา 2 หลักนะคะ พันหัวเข็ม 1 ครั้ง อันนี้ตรงกลาง ปลดได้ 1 ครั้ง ปลดได้ 2 ครั้ง ปลดได้ 3 ครั้ง ได้มา 3 นะคะ แล้วก็ทำซ้ำข้าม 1 หลักลงหลักนี้ 1 2 3 4 4 ช่องแล้วเนาะ แล้วก็ 1 2 3 5 ข้าม 1 หลัก อันนี้ก็ 6 1 2 3 ค่ะ จะได้ลายโปร่งมา 6 ช่อง โดยที่หลักเขาจะสูงกว่าเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ เราก็เลื่อนจุดมาร์กมาไว้ หลักนี้ตรงกลางนะคะ หลักกลางเขาจะตรงเสมอนะคะ เขาจะเป็นเส้นตรงนะคะ แล้วที่เหลือเราก็ถักตามผังตามแพทเทิร์นได้เลย ตรงนี้ก็ขยายหลักเหมือนเดิมนะคะ มาเจอหลักนี้ก็ทำซ้ำเหมือนกับตรงนี้นะคะ เราก็ถักแบบนี้ไปเลยนะคะแถวที่ 32 ตัวมาร์คสีชมพู 31 นะคะ ก็คือ 32 เราจะปรับแพทเทิร์นโดยตรงลายทึบเราถักปกติ เราจะปรับเฉพาะลายโปร่ง โดยที่ลายโปร่งเราเพิ่มหลักนะคะ ก็คือจำนวนหลักที่สูงกว่าก็คือ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ค่ะ 6 หลักนะคะ ที่เราเพิ่มหลักพันหัวเข็มปลดไหม 3 ครั้งนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะส่วนจุดอื่นทำเหมือนเดิมนะคะ เฉพาะที่เป็นลายโปร่งที่เป็นตัวมาร์คสีม่วง 3 จุดนะคะสำหรับแถวที่ 32 ค่ะ ต่อไปแถวที่ 33 ทำซ้ำเหมือนแถวที่ 32 33 นะคะ
ที่ 3นะคะ
ก็คืออันนี้ 31 32 33 ทำซ้ำแถวที่ 32 ค่ะ ก็คือเพิ่มหลักลายโปร่งให้สูงขึ้นมานะคะ ลายทึบธรรมดา อันนี้เราก็เพิ่มหลักสำหรับแถวที่ 33 ค่ะ มาดูแถว 34 35 นะคะ อันนี้เป็นเส้นรอบวงแขนด้านนอก เราก็จะทำเหมือนด้านหน้าเลย 2 แถวสุดท้าย ก็คือตรงนี้ค่ะ 1 2 3 ได้ 1 หลัก แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ปกติตรงนี้เราลง 3 นะคะ เราในแบบการลงแค่ 2 ค่ะ แบบนี้ค่ะ จะได้มา 2 หลัก แล้วทีนี้เราก็ลงหลักไปเลย 1 หลัก ให้เหลือ3หลักสุดท้ายก็คือ1แล้วก็2หลัก ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องใส่ตัว V นะคะถักตามหลักเลย แล้วก็ แล้วก็3ค่ะ ก็คือตรงนี้เราจะเหลือลายทึบ1 2 3หลักเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเพิ่ม2จากแถวที่แล้วตรงนี้เป็น3 2เราก็จะได้ตรงนี้อีกทั้งหมดก็จะเป็น1 2 3 4 5 5หลักค่ะนะคะพอได้5หลักเราก็พันหัวเข็ม แล้วก็ลงลาย โปร่ง พันหัวเข็ม1ครั้งก็1 2 3ได้มา1ช่องแล้วก็ทำซ้ำ ข้าม1หลักลงหลักถัดไป1 2แล้วก็3ได้มา2ก็ นะคะ ถักครบจนถึง ริมตรงนี้นะคะ แถวที่34นะคะเราทำลายโปร่งตรงริมตรงนี้เราจะได้1 2 3 4 5 5หลักแล้วก็ลายโปร่ง1 2 3 4 5 6 6ช่องปกตินะคะอันนี้คือเส้นตรงกลาง เราก็ถักโดยที่เราไม่ต้องเพิ่มหลักตัว V เหมือนแถวที่แล้วเราถักตามหลักเลยค่ะลงจำนวนหลักตามหลักเลยมาจนถึง ริมตรงกลางที่มาที่ขยาย นะคะหลักที่ขยายเราไม่ต้องใส่5หลักนะคะเราจะลดก็คือลงแค่1หลักค่ะ แบบนี้ ก็คือพอ1คอ1หลักค่ะอันนี้คือจบ สำหรับแถวที่34นะคะก็คือเราถักตรงนี้เหมือนลงแค่2หลักตรงริมนะคะแล้วก็ลงหลักมาปกติ ลงช่องโปร่งแล้วก็ถักหลักไม่ต้องเพิ่มหลักตามหลักเลยจากแถวที่แล้ว ก็จะได้แบบนี้นะคะสำหรับแถวที่
แถวที่ 3ค่ะ
34 35เราพลิกกลับค่ะก็เป็นแถวสุดท้ายคือแถวสุดท้าย35จำนวนหลักต้องให้เท่ากับด้านหน้านะคะก็คือต้องเหมือนกับด้านหน้าทุกประการเพราะเราต้องเชื่อมหัวไหล่นะแล้วก็ในแบบของการจะลงตัวแบบนี้ก็คือตรงนี้1หลัก อันนี้ได้มา1หลักนะคะแล้วการก็ลงทุกหลักเลย นะคะลงไปให้ได้14หลัก ก็เหมือนกับพอดีลายเขาลงตัวพอดีนะคะก็คือของการ แบบนี้ไปจนถึง ให้เหลือตรงนี้ อันนี้ลายโปร่งนับไป1 2 3 3หลักสุดท้ายกันจะถักมาจนถึงหลักนี้นะคะ เราถักมาได้14หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14พอได้14ในแบบลายลงตัวจะเหลือ3หลักสุดท้าย1 2 3ตรงนี้จะเป็นโปร่งเขาก็จะลงตัวนะคะเราก็ลงลายโปร่ง ลายโปร่งเราก็ยังทำปลดไหม3ครั้ง1 2 3พันหัวเข็มข้าม1หลักลงหลักนี้1 2แล้วก็3ค่ะ นะคะ แบบนี้ ค่ะลายแถว35แถวสุดท้ายโปร่ง1 2 3 4 5อีกครั้งหนึ่งนะคะ6ข้าม1หลักลงหลักนี้ ก็1 2 3ได้มาครบ6ช่องมันจะเหลือตรงนี้1หลักนะคะเราก็ลง ตรงนี้1หลักตรงริมนะเหลือหลักสุดท้ายริมตรงนี้เราต้องลง2หลักนะคะเพื่อที่จะให้เหมือนกับ ด้านหน้าค่ะ อันนี้เป็นพอ1คอนะ1แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ก็คือลงตรงนี้ นะคะสรุปหลักสุดท้ายเราลง2ครั้ง นะคะ เนี่ยค่ะก็คือ1 2 3แล้วก็โปร่ง1 2 3 4 5 6แล้วก็ตรงนี้หลักนี้จนถึงนี้ได้14ก็คือจะจบสำหรับแถวที่35นะคะนี้ นะคะหน้ากับหลังแถวสุดท้าย นะคะก็จะจบสำหรับด้านหลังก็คือ3 4 3 5อีกข้างหนึ่งเราก็มาทำเหมือนกันนะคะต่อไหมมาให้ลายไปในทางเดียวกันนะคะก็ทำซ้ำ3 4กับ3 5ก็ จะเสร็จสำหรับด้านหลังนะคะ ด้านหลังเสร็จทั้งสองข้างนะคะแถวสุดท้าย3 4 3 5ค่ะแล้วก็ด้านนี้เราก็ต่อไหมมาเราก็มาดูว่าลายต้องเหมือนกันนะคะทางเดินลายแถวที่34จะอยู่ในส่วนของ เกี่ยวเส้นเดียวแบบนี้นะคะก็เราจะเริ่มด้านนี้3 4แล้วก็3 5มาจบด้านนี้นะคะก็จำนวนหลักเหมือนกัน นะคะ ทั้งสองข้างอันนี้คือภาพรวมของชิ้นหลังค่ะอันนี้จุดใต้รักแร้ก็คือทั้งหมดตั้งแต่ลดแถวก็คือหลักแถวนี้ จนถึง39 35แถวนะคะอันนี้จุดกลางนะกลางหลังค่ะ นะคะเขาจะเป็นแบบนี้ตรงนี้เขาจะลึกหน่อย ค่ะแล้วเราก็เฉียงเข้าตรงนี้มาหน่อย นะคะอันนี้ รอบวงแขนอีกข้างเสร็จสำหรับแถวที่35ชิ้นหลังต่อไปเราจะนำ ชิ้นหน้าและชิ้นหลังมาเชื่อมหัวไหล่แล้วก็ตะเข็บด้านข้าง นะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะก่อนที่เราจะมาเชื่อมหัวไหล่เดี๋ยวการจะวัดให้ดูนะก็คือความยาวตั้งแต่ รอบวงแขนนะคะตั้งแต่หัวไหล่จนถึงที่เราลดตรงเนี้ย ของแบบของการของแถวเนี้ย18นะคะก็คือ18เซนติเมตรประมาณก็คือแถวนี้ นะคะส่วน หัวไหล่กว้าง ค่ะหัวไหล่กว้าง ก็จุด10เซนติเมตรค่ะ ก็ความลึกคอลึกนะก็คือ คอลึกก็คือตรงเนี้ยจะเป็นคอลึกก็ประมาณ 8.5 ค่ะแล้วก็ตรงสาบเสื้อ สาบเสื้อนะเดี๋ยวจัดตรง สาบเสื้อ ที่ว่าจะใส่กระดุมทั้งหมด9แถวเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แถวก็จะประมาณ10เซนติเมตรนะคะ10เซน นะคะก็คือ ความ กว้างของ คอเนาะก็อันนี้วางคร่าวๆนะ ก็ประมาณ 17 17.5 หรือว่าประมาณ18เซน นะคะเดี๋ยวต่อไปมาดูวิธีการ เชื่อมหัวไหล่ติดกันนะคะเชื่อมชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะวิธีการเชื่อมหัวไหล่ติดกันอันนี้ชิ้นหน้าอันนี้คือด้านถูกค่ะแล้วก็ด้านหลัง ด้านนี้ก็เป็นด้านถูกค่ะให้ด้านถูกด้านถูกประกบกันนะคะสรุปด้านนี้พอเราประกบกันฝั่งนี้ด้านหลัง อันนี้จะเป็นด้านผิด อันนี้จะเป็นด้านผิดนะคะด้านในจะเป็นถูกกระถูกชนกันค่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือชิ้นหน้านะดูภาพแล้วก็ลงแบบนี้แล้วเราก็สอย หลักนี้ มุมนี้นะคะ มุมนี้กับมุมนี้ สอยหัวไหล่ติดกัน ทั้ง สองข้างค่ะ โดยในแบบจะด้วยเข็มโครเชต์นะคะตัวที่ใช้ถักตัวเสื้อ 2.5 มิล นะคะ เชื่อมหัวไหล่ก็ไหมยาวของอยู่ส่วนของด้านหน้าค่ะเราไม่ต้องโซ่นะคะปล่อยไหมแบบนี้ ใช้หัวเข็มสาวมาที่หลักแรกริมของด้านหลัง ให้ได้2ห่วงแบบนี้แล้วก็สาว ได้ของด้านหน้ามาไว้ ค่ะได้ ติดอะไรค่ะจะได้แบบนี้นะคะเราก็ดึงไหม แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่1ติดกัน ค่ะหลักที่1ด้วยควักธรรมดานะคะการจะลงที่ช่องเดิมอีกครั้งหนึ่ง นี้ แล้วก็มาลงที่หลักแรก นะคะ สาวไหม แบบนี้ผ่านมานะคะหลักแรกจะเป็นแบบนี้ ค่ะก็ นี้หลักที่1ควักธรรมดาแล้วเราก็ดูเป็นหลักไปเลยนะคะหลักที่2การก็จะลงทั้ง2เส้นแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นหลักที่2ค่ะแล้วก็สาวไหม ขึ้นมา ก็จะได้หลักที่2แล้วก็ไล่เป็นหลักๆไปเลยนะคะหลักที่3หลักที่3ค่ะ แบบนี้ นะคะแล้วก็หลักที่4เราก็ลง แบบนี้ ค่ะจนครบทั้งหมดเลยค่ะ ฝั่งริมนี้เราก็ลง2เส้นเลยแบบนี้แล้วก็สาวไหมขึ้นมาเลย ค่ะผ่านทั้ง2เส้นแบบนี้ แล้วก็เก็บ ค่ะก็จะจบนะคะสำหรับริมเราก็ ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง ค่ะอันนี้คือตะเข็บหัวไหล่ นะคะ นี่ด้านผิดถ้าให้ดูด้านถูก ด้านถูกเขาจะเป็น แบบนี้ นะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งเราก็ทำซ้ำเหมือนกันเลยนะคะมาสอยอีกข้างเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะหัวไหล่อันนี้ในส่วนของด้านผิดนะเราเชื่อมติดกัน ก็ริม นะคะทั้งสองข้าง นะคะอันนี้ด้านหน้า อันนี้คือส่วนด้านหลังแล้วก็อีกข้างหนึ่งค่ะ อันนี้คือด้านผิดถ้าการพลิกให้ดูด้านถูกนะคะด้านถูก ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือด้านถูก ตะเข็บ ตรงนี้ นะคะอันนี้ก็อีกข้างหนึ่ง ด้านถูก ค่ะนะคะเราพับทบมาก็จะเป็น ในส่วนของด้านถูก ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็มาสอย ตะเข็บด้านข้างทั้งสองข้างซ้ายขวาก็วิธีสอยก็จะ ใช้เข็มเหมือนเดิมนะคะ มาตะเข็บด้านข้างมาสอยติดกันนะคะก็อันนี้หัวไหล่ จะเริ่มจากจุดนี้มาจนถึงนี่เราต่อไหมเข้ามา โดยที่หลักตรงนี้นะคะก็คือตรงนี้เราจะเป็นแถวแถว1แถว2นะคะเราจะลงแถวละ2ครั้งนะคะลงแถวละ2หลักก็คือ ตรงนี้นะคะหลักแรก การลง2เลยอันนี้ก็แถวที่1ฝั่งนี้ จะมีหลักตรงนี้ ค่ะ มี4หลัก ในเข็ม ค่ะเราก็สาวไหมขึ้นมาแบบนี้เลย ยังไม่ได้มัดปมนะคะ แล้วก็เกี่ยวไป1ครั้งแบบนี้ ค่ะได้แบบนี้แล้วเราก็ลงที่หลักเดิม อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลงที่หลักเดิม ค่ะแล้วเราก็ ไหมสาวไหม ค่ะแต่มี2ห่วงในเข็มแบบนี้อันนี้คือหลักที่1ค่ะ ค่ะเป็นควักธรรมดา พอหลักที่2เราก็จะเห็นตรงนี้หลักที่2การเกี่ยวอันเดียวนะคะ ง่ายกว่า นี่หลักที่2ค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาอันนี้จะจบสำหรับแถวที่1นะต่อไปเราก็ข้ามมาแถวที่2ก็คือตรงนี้ ฝั่งนี้ก็คือแถวนี้เราก็ดูหลักให้เขาตรงกันนะก็ นี้หลักการเกี่ยวเส้นเดียวก็แล้วกัน1ตรงนี้ก็1ครั้งที่1แล้วก็อันนี้ครั้ง นี้หลักที่2 อันนี้หลักที่2นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะจบแถวที่2แล้วก็มาดูแถวที่3เราดูตรงนี้ หลักนี้ฝั่งนี้ อันนี้แถวที่3ฝั่งนี้ ค่ะนะคะ เราจะถักเป็นแถวแถว ลงแถวละ2หลักแบบนี้เสมอนะคะ หลักที่2ค่ะ ค่ะ ก็สอยเรื่อยๆแบบนี้จนถึงจุดใต้รักแร้เลยค่ะ อันนี้เป็นด้านผิดที่สอย จะเป็นตะเข็บจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราพลิกมาดูด้านถูก จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ ตะเข็บด้านข้าง อันนี้ด้านผิดนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะคะ สองข้างเลยนะคะ ถัก สอยด้วยเข็มโครเชต์เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ให้ดูด้านผิด ด้านถูก นี่จะเป็นในส่วนของด้านถูกนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ พลิกให้ดูด้านถูก นะคะ อันนี้ด้านถูก อันนี้ตะเข็บอีกข้าง ฮะ ก็คือให้สังเกตลายถ้าเราวางตำแหน่ง ถูกข้างลายเขาจะด้านนี้จะเป็นนูน ตรงนี้จะเป็นต่ำสูงต่ำนะคะ ก็จะต้องเป็นในทางเดียวกันนะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นหัวไหล่ ค่ะ สองข้าง นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมา ทำสาบเสื้อนะคะ รังดุมสาบเสื้อแล้วก็ทำปก เสื้อกันนะคะ